ไม่ได้ผมใช้ซูมหมดแล้ว <laughs> สุดยอดสุดยอดขมงสงเฉงฮะ
ครับ
ก็เชิญชวน FC ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ ถ้าผ่านไปผ่านมาแถวแถวนี้นะคะบางสีทอง ก็เห็นป้ายแบบนี้เลี้ยวเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง FC โดโด้พาเที่ยวก็มีส่วนลดให้ 10%นะคะ
พระเจ้ายอดมันยอดม้า
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว มาแล้วครับ ผมมายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าแถวบางกรวยนนทบุรีฮะ มา ร้านอาหารนี่ ชื่อนี้แซ่ปสะดุ้งพุงระเบิดซีฟู้ดคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทเป็นร้านของ FC ช่อง แล้วก็เชิญชวนบอกว่าอยากให้ผมครูตั๊กพี่โดโด้มาชิม เนี่ยฮะ บรรยากาศร้านของเขาก็เมื่อก่อนตรงนี้ เป็นสวนทุเรียนเนาะ แต่ว่าร้านเขาเนี่ยต้องเข้าไปข้างในหน่อยนึงเดี๋ยวพาเข้าไปเดินดูครับ ก่อนเดินเข้าไปบอกก่อนฮะเนี่ยถ้าทางนี้เนี่ยไปบางกรวย ไปออกหลังการไฟฟ้าบางกรวยได้เนี่ยทะลุไปถนน จรัญสนิทวงศ์ก็ได้นะครับ ส่วนทางนี้มาจากวงเวียนพระราม 5ฮะมาทางนี้ ทางเข้าเขาจะมีเนี่ยอะไร แม็กบีเหมือนกับเป็นสนุกเกอร์ก็จอดรถตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ เดินเข้ามาเลย ร้านเขาจะเปิดตอนเย็นๆแดดร่มลมตกครับเพื่อนๆฮะ ประมาณ 5 โมงเย็นเนี่ย ก็ เปิดระเบิดความอร่อยแล้วครับ เพื่อนๆครับผมมานั่งชมบรรยากาศมานั่งรับลมเย็นๆสบายบรรยากาศด้านหลังของเขาเมื่อก่อนก็คือสวนเมืองนนท์นี่แหละ แซ่ปสะดุ้งพุงระเบิด นั่งไปนั่งมาพอดีเจ้าของมาฮะ ก็เลยเชิญมานั่งเลยจะได้ไต่ถามว่ามีอะไรน่ารับประทานที่นี่ มายังไงแบบไหนเดี๋ยวมาเจอ เจ้าของร้านกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณบอล
ครับผมน้องเล็ก
กับน้องเล็ก
ครับผม
เจ้าของร้านทั้งคู่
ครับ
ร้านนี้เปิดมานานยังฮะ
เพิ่งเปิดได้ยังไม่ถึงปีครับ
ใช่ดูบรรยากาศดูการตกแต่งยังใหม่ๆอยู่เลย
ใช่ครับ
แสดงว่าต้อง ผมนั่งดูบรรยากาศสักพักหนึ่งเนี่ยก็คงจะต้องเป็นแบบแดดร่มลมตก นะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนฮะที่นี่
อยู่ตรงเข้าทางซอยโลตัสนครอินทร์นะครับ
ฮะ
เข้ามาก็ประมาณสัก400-500 เมตรก็จะมีปักทางก็คือจะเป็นร้านสนุกเกอร์
ครับ
ครับอันนี้คือจะเข้าทางด้านข้าง สนุกเกอร์ครับอยู่ข้างหลัง
เมื่อกี้เดินมาแล้วที่จอดรถสะดวกสบายแต่ลูกค้าเยอะหน่อย
ครับผมกว้างขวาง
แต่ลูกค้าเยอะหน่อยแต่ว่าคิดว่าเข้ามาด้านในถ้าเพื่อนๆเห็นนะเข้ามาด้านในก็ยังมีที่จอดรถอีกกว้างขวางครับ
ครับ ใช่อีกเยอะเลยฮะ
ตรงนี้ก็เป็นแยกเป็นจุดเดียวกันกับสนุกเกอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นเจ้าของเดียวกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าร้านอาหารตรงนี้เนี่ย เป็นตอนเย็นๆดื่มมีน้ำเก๊กฮงเก๊กฮวย
ครับ ครับผม
น้ำมะตูมอะไรบริการเนาะ
มีครับผม
สบายๆลมพัดเย็นสบาย
ครับ
มาที่นี่ต้องสั่งอะไรบ้างครับเนี่ยข้างหน้าผมเห็นแล้วเนี่ยน่าทานมากเลยมาหอมๆเลย
อันนี้เป็นเมี่ย
เป็นเมี่ยง
งปลากะพง
ฮะแล้วถ้ามาแล้วอะไรควรจะสั่ง
signature ของที่ร้านตอนนี้ก็จะเป็นหมูสะดุ้ง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นพวกยำหมูกรอบอันนี้สูตรเด็ดเลย
อืม ครับ
กรอบกรอบแน่นอนแล้วก็จะมีอะไรแนะนำ
แมงกะพรุนน้ำมันงาก็
แมงกะพรุนน้ำมันงา ปลาคัง
ปลาคังผัดฉ่าปลาคังปลาคังลวกจิ้ม
ครับลูกจิ้ม
บอกอย่างนี้อยากเข้าไปดูในครัว
อ่าได้ยินดีครับผม
เดี๋ยวแอบเข้าไปดูนะแอบเข้าไปดูว่าพ่อ
ครับ
ได้
ครัวทำเพราะว่าดูโอ้ยอันนี้น่าทานมาก
ครับผม
นอกจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่ากำลังจะ ตอนนี้ร้านนี้เย็นๆแต่ว่าเดี๋ยวตอนกลางวันหรือตอนเช้าๆก็จะมีร้านเปิดขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
ยังไงฮะจะ
ก็จะมีเป็นต้มเลือดหมู แล้วก็จะมีเป็นพวกหมูกรอบ
ครับ
หมูแดงอะไรเงี้ยครับ
จะตรงข้างหน้าที่ผมยืนอยู่เมื่อกี้นี้ประมาณ
ใช่ใช่แล้วก็
ก๋วยเตี๋ยว
นั้น
เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณ
โบราณค่ะ
อาจจะมีโต๊ะมีเต็นท์มีอะไรขึ้นมาใช่ไหมฮะ
นะฮะ
น่าจะสัก ประมาณเดือนไหนตอนนี้เราอยู่เดือนเมษาเนาะ
ประมาณพฤษภา
ครับผม พฤษภา
ประมาณพฤษภาก็ใครผ่านไปผ่านมาถนนเส้นนี้ก็แวะเช้าก็แวะกินต้มเลือดหมูอะไรอย่างนี้
ครับผม แวะเข้ามาชิมได้ ครับ
งั้นเดี๋ยวพอเปิดเดี๋ยวผมแอบมาดูอีกรอบนึงนะแอบมาชิมต้มเลือดหมูหรือว่า
ได้เลยครับผมครับ
มีอะไรน่ารับประทาน
ได้ครับยินดี
งั้นวันนี้ขออนุญาตเข้าครัวได้ไหมฮะไปงั้นเดี๋ยวไปดูในครัวกันครับ
ยินดีเลยครับผม ครับครับ
นี่ น้องน้องดูแลที่นี่น่ารักทุกคนเลยเนาะเห็นเดินมา
อ่า
2-3 คน
ครับผม
ครัวของร้านแซ่บสะดุ้งพุงระเบิด
ครับ
เชฟดู
เชฟโต้งครับเชฟโต้ง
เชฟโต้งสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้โชว์สักเมนูนึงนะฮะพี่โต้ง
ครับผม
พ่อครัวใหญ่เชฟ
ครับเราวันนี้จะทำเป็น ปลาคังผัดฉ่ากระทะร้อนครับ
โชว์เลยครับ
ครับผม
ไฟจะลุกไหมเนี่ย
ครับยังไม่รู้ครับผมจะยุ่ในกระทะครับ
ยังไม่ เปล่าผมจะได้หาที่ทางคอยหลบหลีก
ครับ ยังครับ
ยังเนาะยังนะ อ๋อนี่กระทะร้อนรออยู่ตรงนี้
ครับ
ควงสองกระทะว่างั้น เนี่ยฮะ FC ไม่ได้กินหรอกแต่ฟังเสียงผมกับแอมอ่ะ <laughs> น่าจะรู้แล้ว
ครับผม
ถ้าเสียงเงียบก็แปลว่าบรรยายไม่ได้นะครับ
ครับ
ความแซ่บเข้าคอ
ครับ
หอมหอมมากหอมมาก ทั้งหอมทั้งฉุน เสียงเอฟเฟกต์จะเริ่มมาครับ
ครับ
ลงไปแล้ว ตอนนี้ข้างหลังผมหนีออกไปข้างนอกหมดแล้วครับ นี่แหละของแซ่บ ของแซ่บ ผัดฉ่ามันต้องอย่างนี้ครับมันต้องถึงเครื่องถึงกลิ่น ปลามา ลงไปแล้วครับ
เป็นปลาคังครับ
ปลาคังนะฮะ นี่เห็นหนังหนาๆอย่างนี้ต้องปลาคังตัวใหญ่แน่เลยเนี่ย
ใหญ่ครับผมตัว5 โลกว่าครับ
ต้องใช้ปลาใหญ่อ๋อตัว5 โลกว่า
ครับผม
ใช้ปลาใหญ่
เตรียมกระทะแล้วครับ
ดังนั้นเราเตรียมกระทะนี้ เพราะว่าเป็นกระทะร้อนเนาะ
ครับ ครับ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ข้างหลังหายหมดแล้วครับ
ข้างหลังหายหมดแล้วครับ
เหลือสองคนครับ
นี่ครับสะใจแน่นอน ควันขึ้นขโมงโฉงเฉง นะปลาคัง ลง โอ้โห ใช้ซูมดีกว่าเพื่อนๆ เข้าใกล้ไม่ได้ผมใช้ซูมมาแล้ว สุดยอดสุดยอดขโมงโฉงเฉงฮะ
ครับ
ต้องอร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆนี่ลองเสิร์ฟอย่างนี้เลยเนาะต้องรีบไปเสิร์ฟเลยครับ
ใช่เสิร์ฟเลยครับไปวิ่งไปเสิร์ฟเลยครับ
ขอบคุณเชฟโต้งมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมแอบมายืนนอกครัวแล้ว
ครับ
เพราะว่าเชฟโต้ง
ตอนนี้ ครับ
อะไรอีกอย่างครับอันนี้
เป็น หมูสะดุ้งครับ
หมูสะดุ้งครับ
ประจำร้านของ แซ่บแซ่บสะดุ้งพุงระเบิดครับ อ่าแนะนำครับ
เดี๋ยว วันนี้ผมจะพุงระเบิดไหมเนี่ย
<laughs> ครับ
หมูสะดุ้งอันนี้เราก็เอาหมูมา
อ่า
รวนใช่ไหมฮะเรียกว่ารวน
ใช่ครับรวนแล้วก่อนครับรวนให้มัน สุกประมาณสัก80%แล้วครับ
ครับ ต้องบอก FC นะผมแอบมาอยู่นอกข้างนอกมาโผล่ที่หน้าต่างแล้วนะฮะ
ในครัวหายไปเลยฮะเจอกระทะร้อนเมื่อกี้เนี่ยครับหายหมดเลยครับผม
เจอกระทะร้อนเมื่อกี้ สะดุ้งสะดุ้งจริงๆแซ่บสะดุ้งจริงๆคนพาผมมากระโดดหนีหมดเลย
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว อันนี้
ใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ
ลงจานไปแล้วนั่นหมายถึงว่ามันเราจะมีอะไรแซ่บๆราดลงไปแล้ว
ครับ น้ำ มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านครับ
อ๋อราดลงไป
ใช่ครับผม
ซึ่งน้ำจิ้มอันนั้นเราปรุงสำเร็จไปแล้วนะเป็น signature
ใช่ครับเป็นสูตรเด็ดเฉพาะทางของทางร้านครับ ครับ นี่ครับ
นี่ราดลงไป
ครับ
นี่ครับ หน้าตา สีสัน น่าจะแซ่บเนาะดูสีสันแล้วเชฟโชว์หน่อยครับโชว์ผมหน่อย
ครับ
นี่ครับ ขาหมูขาหมู น่าทานมากเลย นี่อะไรนะครูตั๊ก
ยำแมงกะพรุนค่ะ
ยำแมงกะพรุน นี่คือสุดยอด signature ของที่นี่แล้วครับ
Signature ที่นี่
ไม่ได้ มุกดาหารไปกับลุง
ได้
เนอะเนาะ มุกดาหาร ดาหาร
พี่โรจจะชอบอันนี้ใช่ไหมอันนี้เขาเป็นเมี่ยงไงเมี่ยงก็ต้องกินแบบนี้เพื่อนๆครับ เมี่ยงก็ต้องกินแบบ นี่มีเครื่องเมี่ยง
ต้มยำปลาคัง แบบ อร่อย
มือดีกว่า มือนะฮะเพื่อนๆ มันอันเล็กอันน้อย อันนี้พริก
เดี๋ยว
อง
เอาไปด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นปลาฝอยเหรอหรือว่าเป็นอะไรอันนี้
เป็นข่า
ขิง อร่อย เป็นขิงหอม
ยังไงลูก เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
ขอชิมอะไรที่แปลกๆก่อน แมงกะพรุน นี่แมงกะพรุน เขาโรยอะไรแล้วก็เทียมเจียว
อืม
แล้วก็มีน้ำซอส
อืม
นี่อันนี้โดโด้น่าจะชอบคุณยกนะ
ขาหมู
ขาหมูเอาให้พี่โดโด้เลย แมงกะพรุน
แม่ลองชิมขาหมูด้วย
ร้านเขานี่ถ้า แดดร่มลมตกนะหรือพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยคนจะเยอะนะแต่ว่าเรามาตอนนี้เพื่อจะได้ ไม่รบกวนคนอื่นนะเพราะธรรมดาเขาก็จะเปิดเพลง บรรเลงเพลงที่ เพราะๆนะ อร่อยมาก
มอ
พี่โดเอาใส่นี่มา
นี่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 
อันนี้คือหมู
พี่โดคุณเอาขอจานให้พี่โดใส่กระดูกหน่อยเอาข้าว
อาจารย์พี่โดใส่กระดูกใช่ไหม งั้นเอาอันนี้
แล้วก็เอาข้าวไปพี่โด
ใส่กระดูก ชิมอันนี้มั่ง หมูสะดุ้ง เป็น signature ของอันนี้เพราะว่าเขา ชื่อว่า แซ่ปสะดุ้ง
อาหารเขาแบบสุดยอดเลยอาหารป่านะ
มีอีกหลายเมนูเนาะ แต่ว่า วันนี้ก็
เราสั่งแค่นี้
คุณบอลก็คัดเอาเด็ดๆ signature ของทางร้านครับ คุณ น้ำยำแซ่บมาก น้ำยำแซ่บมาก ชิมขาหมูสักหน่อย
จ้า
คุณขอน้ำจิ้มขาหมูนิดนึง
ได้
นี่ครับ
หมู
น้ำจิ้มเขาแปลกดีอ่ะ
น้ำจิ้มเขาไม่เหมือนที่อื่นนะ เขามีกระเทียมซอยมีพริก เป็นเม็ดเม็ดพริกขี้หนูเป็นเม็ดเม็ดซอยลงไปด้วย
ผักกาดดองเขากรอบ
ผักกาดดองของขาหมูเหรอชิม ใช่
ผักกาดดองกรอบ
นี่เรียกว่าเชฟที่นี่เป็นเชฟระดับภัตตาคารนะเนี่ย รสชาติอย่างนี้จำได้เคยกินที่ เวลาไป ทานงานเลี้ยง ตามโรงแรมห้องแกรนด์บอลรูมอะไรเงี้ยจะรสชาติอย่างเงี้ย
อาจารย์
ยำจัดมาก
นี่คืออะไร
ต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคัง นี่ไง คุณเขาบอกว่าใช้ปลาคังตัว5 โล เขาคัดปลาคังมา ตัวไม่ใหญ่ไม่เอา คัดตัวเป็น5 โลมา ชิ้นประมาณนี้เลย
เรื่องครับ
เอามาชิมชิ้นหนึ่ง
หมูสะดุ้ง
หมูสะดุ้ง
นี่ มาเป็นจ้าครับ เย่ เย่
ร้านอาจจะเข้ามาด้านในหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ว่า อาหารนี่
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี แต่ผมว่าดีอ่ะเพราะว่า ถ้าอยู่ข้างหน้ามันใกล้ถนนนะรถวิ่งเสียงดัง อันนี้ก็ปลาคังนะเนี่ย ผัดฉ่าเมื่อกี้ไปดูตอนนี้เขาผัด แบบ เรียกว่า ผัดแล้วคนต้องโดดออกจากครัว สะดุ้งจริงแซ่บสะดุ้งจริงดูชิ้น ปลา
มาเดี๋ยว
หนังหนาๆแปลว่า ปลาตัวใหญ่
กรอบ หมูกรอบ
พอแล้วลูกเพราะว่ามันเต็มโต๊ะแล้ว วันหลังนะ
วันหลังนะ
วันหลังเขามากินหมูกรอบก็กินขาหมู
ขาหมู
จ้า
เดี๋ยวปลาให้พี่โดทาน
กันจ้า ยิน ไฟ
อร่อยทุกอย่างนะคุณ หลายอย่างด้วย
เบียร์
แต่ละอย่างรสชาติดีมาก แมงกะพรุนดีกว่า นี่เพื่อนๆแมงกะพรุน
จะมา ไก่
แมงกะพรุนเขาแบบกรุบเลยอะของดี
พ่อยา ฟัง มาเปิดจัด อืม
คุณตั๊กนะปลา
อ่ะ
จะเขี่ยพริกหน่อย
ตา
ปลาชิ้นอย่างนี้เลย
พี่โดอิ่มยังลูก อิ่มยัง
กินปลาไหม เอาเลยครับ
แม่นึกว่าโดโดอิ่ม แม่ก็ดีใจเพราะเอ๊ะโทษ อิ่มเร็วจัง
อืม อืม อืม
เพื่อนเมี่ยงอร่อยมาก น้ำเมี่ยงเนี่ยสุดยอดเลย
ชอบ นะ อืม
กับข้าวทุกอื่น กับข้าวอื่นๆก็
จบแล้ว
อร่อยรสชาติดี
มีช้อนปะ
ทุกอย่างเลยครับ
อืม
แต่ว่าเนี่ยเมี่ยงเนี่ย
โอ้
signature ของเขาเนี่ย
เหลือไป
อันเนี้ยใครที่
โอ้โห
ชอบกินน้ำเก๊กฮวย กินน้ำมะตูมที่แล้วก็เคี้ยวอะไรไปเรื่อยๆเพลินๆคุยกันไป
อ๋อ อาจารย์เออาจารย์เอ
จิบน้ำเก๊กฮวยมีฟองไป ต้องสั่งเมนูนี้ฮะ
ฟ้าใจเออเออ
เมี่ยงปลากระพงทอด น้ำจิ้มเนี่ยสุดยอดมากเลยอะอยากขอกลับบ้านเลย
เอาจ้ะเอาจ้ะเก็บ
อธิบายไม่ถูกแต่ชอบ น้ำนี้เยอะมาก
กัน
อร่อยจริง เนี่ยคุณตั๊ก ปลาก็สดกรอบนะทอดอย่างดีเนาะ
จาไปเก็บ จาไปเก็บ
ปลากรอบอร่อย
เนี่ยชอบไหมนะน้ำที่ผมบอก
เข้มข้นมาก
เข้มข้นมาก
เนื้อตัว นิ่ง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  อืม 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 ตัวช่วย
แต่วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ ยกมาแล้วก็คุยกันไปอะไรกันไป ผักสลดไปหน่อย แต่ว่าเป็นที่อากาศอะ นั่งรถมาอุณหภูมิ 41 องศา
องศาอุณหภูมิ
วันนี้ โดอิ่มยัง
แล้ว
อร่อยไหมครับ
นะครับ
อร่อยครับ พระเจ้าอะไร
พระเจ้ายอดมันยอดม้า ไปใช่
บรรยากาศดีมากครับ พอแดดล่มลมตก ก็ประดับประดาสว่างไสวฮะ เรามาตั้งแต่ ยังไม่มืดนะ เพราะที่นี่ แขกเขาจะมาค่ำๆหน่อย แต่เราไม่งั้นเขาก็จะเปิดเพลง เดี๋ยวก็จะ ติดลิขสิทธิ์ฮะ ก็เลยขอถ่ายทำ ในตอนที่แขกยังไม่ค่อยเยอะ ครูตั๊กอิ่มทุกอย่างเนาะ อิ่มทุกอย่างฮะ กับข้าวอร่อยอร่อยครับ ไปเดี๋ยวให้เขามาคิดสตางค์กัน คุณบอลมาบอกว่าล้างปากด้วยอะไรฮะ เอาอะไรมาให้ฮะเนี่ย น้ำมะม่วงน้ำปลาหวานโอ้ยแต่เดี๋ยวดูสีสันน้ำปลาหวานเหมือนกับสูตรที่ ไม่เหมือนที่อื่นนะป่ะฮะ สี เป็นสูตรของทางนี้เองเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครูตั๊กเป็นยังไง ชิมแล้วเป็นไงนะ
อร่อย
อ๋อดีดีมาตาม
เรื่องของแซ่บของยำของนัวนี่ครูตั๊กถนัดฮะ
อืม
อร่อยเนาะ
อันนี้เวลาเราเก็บแช่ตู้เย็นนะ
อร่อย ครับ
จะไม่แยกชั้น
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
เย็นด้วย
น้ำปลาหวาน
แต่เนี่ยอันเนี้ยผมชอบมากเลย
ครับผม
ใช่
อันเนี้ยน้ำจิ้มตรงนี้
เมี่ยงปลากระพง
signature เลย
signature ของทางร้านเลย
signature
อร่อยมากครับ
ครับผม
เรามาเจอท่านเจ้าของรูปหล่อคุณบอลอีกครั้งหนึ่งฮะไหนๆ
ครับผม
มาถึงตรงนี้แล้ว เป็นเจ้าของเดียวกับสนุกเกอร์ ตรงนี้สนุกเกอร์ชื่อว่าอะไรฮะแม็กบีอะไรนี่ป่ะ
ใช่ครับ แม็กบีสนุกเกอร์คลับครับผม
ครับ เป็นให้มีอะไรเผื่อ FC ผมเขาเป็น
ก็
อยากจะเป็นแชมป์สนุกเกอร์บ้างให้บริการอะไรบ้างฮะตรงนี้
ได้ครับก็โต๊ะสนุกเกอร์ของเรามีทั้งหมด14ตัวนะครับมีห้อง VIP 2ห้องแล้วก็ข้างนอกมีอีก12ตัวนะครับให้บริการอยู่ช่วงนี้ถ้าเข้ามาก็จะมีส่วนลดให้ 15%นะครับ ห้อง VIP ก็จะมีส่วนลดให้ 35%
ยิ่งบอกว่ามาจากช่องโดโด้พาเที่ยวนี่
ใช่ครับ
ดูแลเป็นพิเศษเลยเนาะ
ครับผมยินดีเลยครับผม
เปิดบริการตอนไหนวันไหนกี่โมงเลิกกี่โมงบ้างฮะเนี่ย
ก็เปิดช่วง 11 โมงครับจนถึงตี 3ครับผม ครับผมมีอาหารเครื่องดื่มพร้อมเลย
มาเล่นสนุกเกอร์กันแบบเย็นๆสบายๆออกกำลังกายกันก่อนนอนเนาะ
ครับ ครับผม
แล้ว ถ้าหิวก็ไปทานข้าว
ใช่
<laughs> ที่ร้าน
ครับผม
ที่ผมนั่งทานเมื่อกี้เนี่ยอร่อยอร่อยมากครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณคุณบอลมากครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านในเนาะไม่เข้าไปดูกว้างขวางโล่งสบายจังเลยครับ
ขอบคุณครับครับผม ครับ
นี่ฮะ อิ่มอร่อยสุดยอดบรรยากาศดีครับ น้องๆก็น่ารัก นะ ครูตั๊กเป็นไง อร่อยไหม อิ่มอร่อยครับ
เรียบร้อยครับ
ก็ปิดคลิป
ปิดคลิปเนอะหนึ่งสองสามฝากกดไลค์กดไลค์กดใจให้โดโด้มาด้วยนะครับเดี๋ยวไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ก็เชิญชวน FC ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ ถ้าผ่านไปผ่านมาแถวแถวนี้นะคะ บางสีทอง ก็เห็นป้ายแบบนี้เลี้ยวเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง FC โดโด้พาเที่ยวก็มีส่วนลดให้ 10%นะคะ
ครับขอบคุณครับ